สวัสดีค่ะ Stampberry นะคะ หรือว่าชื่อเล่นจริงๆ คือสแตมค่ะ เป็นนักเขียนอยู่สำนักพิมพ์แจ่มใสนะคะ ตอนนี้กำลังจะมีผลงานเรื่องใหม่ล่าสุดออกก็คือเรื่อง My Beast Girlfriend นะคะ แฟนผมแสบจะตายแต่ถึงร้ายก็รักนะค่ะ จุดเริ่มต้นก็มาจากการที่เราเอานิยายของเราที่เขียนจบแล้วนะคะ ไปลงไว้ในคอลัมน์แบ่งกันอ่านของสำนักพิมพ์แจ่มใสค่ะ แล้วก็ทางบก.ของสำนักพิมพ์แจ่มใสมาเห็นเข้าก็เลยสนใจแล้วก็ติดต่อมาทำเป็นรูปเล่มค่ะ ก็คือจริงๆแล้วก็อ่านแนวผู้ใหญ่มาก่อนนะคะ ก็คือแนว ที่เป็น แบบคุณทมยันตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาตอนหลังเนี่ยเริ่มได้อ่านนิยายเรื่องหนุ่มฮอตสาวเฮี้ยวรักเปรี้ยวอมหวาน ก็คือเป็นแนว นิยายแปลเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันตรงกับวัยเรามากกว่า แล้วก็รู้สึกว่า อันเนี้ยเป็นแนวที่เราชอบ แล้วก็อยากจะลองเขียนดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มเขียนจริงๆเลยก็คือเรื่องรักสุดเซอร์ไพรส์ของยายขี้โมค่ะ แต่ว่าเรื่องที่ได้รับการติดต่อเนี่ยจะเป็นเรื่องยายเวอร์จินปิ๊งรักนักเพลย์บอยซึ่งเป็นเรื่องที่2ในเซตนี้ค่ะ แต่พอหลังจากเรื่องนี้ออกไปแล้วก็มีเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดี เขาก็เลยติดต่อเรื่องแรกกลับมา <laughs> อีกรอบหนึ่งก็คือเรื่องรักสุดเซอร์ไพรส์เนี่ยค่ะ ตอนนั้นก็ดีใจมากภูมิใจมากอวดแบบคนทั้งโลกเลย <laughs> คือไม่ว่าจะมีช่องทางโซเชียลทางไหนแบบอวดหมดเลยว่าแบบเฮ้ยเราได้มีนิยายเป็นของตัวเองแล้ว เพราะว่าเคยแบบว่าไปอ่านข้อเขียนอะไรเงี้ยของตัวเองสมัยเด็กๆว่าความใฝ่ฝันอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขียนมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากเป็นนักเขียนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนเด็กๆแบบเวลามีการประกวดแต่งกลอนประกวดเขียนคำยากอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแบบได้รางวัลมาตลอดก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยมันคือทางของเราแล้วก็อยากจะเป็นมากๆค่ะ พอได้มีโอกาสได้เป็นนักเขียนจริงๆ แล้วก็ได้มีคนแบบเป็นล้านๆคนได้มาลองอ่านของเราเนี่ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของเราแล้วค่ะ ความฝันของเราเริ่มเป็นจริงแล้วอะไรเงี้ยได้จากจินตนาการของตัวเองเนี่ยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าชอบคิดชอบเขียนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ คิดอะไรที่แบบว่า ไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่า ข้อจำกัดของการเขียนนิยายเนี่ยบางอย่างเราไม่สามารถเอาสถานที่จริงมาได้ หรือว่าตัวละครจริงๆของคนอื่นเอามาได้ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีลิขสิทธิ์มีกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะหลีกเลี่ยงด้วยการแบบสร้างขึ้นมาเองนู่นนี่นั่น อย่างเช่นพวกห้างต่างๆสวนสนุกหรือว่า ดินแดนอะไรถ้าเกิดเป็นแนวแฟนตาซีเราก็จะคิดเองหมดเลยอะค่ะ เพื่อที่จะให้สร้างความแตกต่างจากคนอื่น แล้วก็ ทำให้คนอ่านเนี่ยคาดเดาไม่ได้ว่าเนื้อเรื่องจะไปแบบไหน แล้วก็ตัวละครจะต้องไปเจอกับอะไรบ้างเนี่ย ก็อาจจะ อ่านเพิ่มขึ้นอ่านนิยายที่เป็นแบบแนวแฟนตาซีมากขึ้นหรือว่าอ่านการ์ตูนดูการ์ตูนดูหนังอะไรเงี้ยค่ะคือพยายามมองโลกให้กว้างขึ้นแล้วก็ดูว่าตอนนี้โลกมันไปถึงไหนแล้วแล้วเราสามารถที่จะ adapt หรือว่าประยุกต์โลกปัจจุบันกับนิยายเข้ากับนิยายของเราได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะความแปลกใหม่แตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนใครอะค่ะคืออย่างที่บอกว่าหลายๆอย่างที่เราคิดค้นขึ้นมาเองมันไม่เหมือนมันไม่มีในโลกหรือว่าไม่เหมือนกับของคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะคนก็อยากจะติดตามว่าเอ้ยเรื่องนี้มันเป็นยังไงพล็อตแบบนี้มันเป็นไปได้ยังไงหรือว่ามันมีความสนุกตรงไหนค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นก็คือสำนวนการเขียนที่ค่อนข้างจะแบบเฮฮาจิกกัดหรือบางทีแบบใช้คำเปรียบเทียบที่ทำให้ดูน่าสนใจกว่าคนอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆสำนวนจะมาจากการบางทีก็คบเพื่อนบ้างเพื่อนที่เป็นเพื่อนสาวอะไรเงี้ยก็จะมีคำศัพท์ที่แบบว่าแปลกๆใหม่ๆหรือว่าบางทีก็จากการที่เราท่องกระทู้หรือว่าดูจากกระแสต่างๆที่เขาจะทำให้มีแบบว่า คำแปลกๆใหม่ๆเอามาใช้หรือว่าคำเปรียบเทียบต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ยินจากตรงไหนก็จดไว้บ้างบางทีหรือว่าบางทีก็มันก็แวบขึ้นมาเองก็เอามาใช้เองอะไรเงี้ยค่ะ ก็สิ่งสำคัญเลยก็คือความเป็นตัวของตัวเองด้วยมั้งคะคือพยายามไม่ไปเอาสไตล์ของคนอื่นมาไม่ไปลอกคนอื่นหรือว่าไม่ไปทำตามที่คนอื่นเขาทำเป็นแบบแผนอะไรเงี้ยค่ะคือต้องเป็นตัวเรามากที่สุดเพราะว่าคนอ่านเนี่ยเขาคาดหวังว่าเฮ้ยซื้อ Stampberry มาก็อยากอ่านงานของ Stampberry ไม่ใช่เป็นงานของ Stampberry ที่แบบไปเอาของคนอื่นมาอะไรเงี้ยค่ะนั้นเราก็ต้องมีความเป็นตัวเองมากมากที่สุดแล้วก็พยายามคำนึงถึงคนอ่านให้มากๆว่าเราอยากจะสื่อสารถึงใครอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คนอ่านอยู่ในช่วงวัยไหนอายุเท่าไหร่ยังไงเราจะสามารถ สร้างสรรค์อะไรให้เขาได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เราจะไม่พยายามไม่ชี้นำในเรื่องที่ไม่ดีหรือว่าเสื่อมเสียอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องนึกถึงสังคมให้มากๆค่ะ อาจจะเพราะว่าความเป็นตัวเองอย่างที่บอกค่ะเพราะว่า คือ ยังไงคนอื่นก็ไม่สามารถที่จะมาแทนที่ได้เพราะว่าเราคือ Stampberry ถ้าคนอ่านชอบความเป็น Stampberry เขาก็จะไม่ไปอ่านของคนอื่นนึกออกไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะมีการ contact กับนักอ่านอยู่ตลอดเวลาเพราะเรามีแฟนเพจอะไรเงี้ยค่ะก็จะเข้าไปอ่าน feedback เข้าไปอ่าน เข้าไปคุยกับนักอ่านว่าต้องการอะไรชอบแบบไหนเล่มนี้ชอบเพราะอะไรเล่มนี้ไม่ชอบเพราะอะไรหรือว่าเอ้ยเด็กๆกรี๊ดกร๊าดฉากไหนยังไงเราก็พยายามเก็บข้อมูลแล้วก็เลือกในสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดเพื่อที่เราจะมาพัฒนาผลงานของเราอะค่ะ จริงๆถ้าพูดถึงเนื้อหาอาจจะไม่ต่างมากเท่าไหร่แต่ว่าความต่างก็คืออย่างแรกเลยก็อาจจะเป็น ความ บุคลิกหน้าตาของตัวละครอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างในการ์ตูนในนิยายแบบโอ้โหจะสร้างออกมาคือ ต้องหล่อในการ์ตูนคือมันสามารถวาดออกมาให้เป็นแบบเทพบุตรเทพธิดาอะไรอย่างงี้ได้เลยคือแบบหน้าตาจะต่างมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคนจริงเราก็ไม่สามารถที่จะหาให้ได้แบบตรงตาม ตาม character ในนิยายเป๊ะอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งแต่พี่เขาก็พยายามเฟ้นหาให้ที่ใกล้เคียงที่สุดแต่มันก็จะมีคนที่แบบมาบ่นว่าแบบเฮ้ยทำไมคนนี้ไม่เห็นเหมือนที่จินตนาการไว้เลยอยากได้หล่อกว่านี้หรือว่าน้องแบบคนนี้น่าจะขี้เหร่กว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็แบบเราก็รู้สึกว่า มันก็อยากจะให้คิดนิดนึงว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบนักแสดงก็ไม่ได้แบบมีเป็นแบบล้านๆคนอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องเลือกให้เหมาะสมซึ่งตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้วค่ะ ก็คิดว่าจะก็พยายามที่จะพัฒนางานของตัวเองไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่า มีหลายหลายคนถามเหมือนกันว่าคิดอยากจะไปเขียนแนวอื่นไหมอะไรยังไงก็เคยคิดอยู่เหมือนกันแล้วก็มีลองบ้างลองผิดลองถูกบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่า เรามาทางเนี้ยถูกที่สุดแล้วคือเหมาะที่สุดแล้วค่ะคิดว่าไม่ถนัดที่จะไปเขียนแฟนตาซีหรือจะไปเขียนแนว love แบบผู้ใหญ่อะไรโรมาอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ใช่ทางอะค่ะคิดว่าเราทำตรงนี้ให้ดีที่สุดต่อไปเรื่อยๆดีกว่าเราสามารถรู้สึกว่ายังพัฒนาได้อีกอะค่ะก็เลยคิดว่าจะทำตรงนี้ให้ถึงที่สุดจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปต่อไม่ได้แล้วก็ค่อยคิดอีกทีนึง จริงๆเป็นคนชอบอ่านแนวสยองขวัญมากคือรู้สึกว่ามันแต่ไม่ใช่แบบว่าผีหลอกหรือว่าฆาตกรรมอะไรขนาดนั้นนะคะแต่จะเป็นแนวคล้ายๆแนวลึกลับสอบสวนสืบสวนอะไรเงี้ยค่ะอย่างแนวแบบว่า Liar Game ที่เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออะไรที่มีความซับซ้อนรู้สึกว่าสนุกแต่เรายังรู้สึกว่าเรายังไม่สามารถเขียนแบบนั้นได้เพราะว่าการจัดระเบียบความคิดเรายังไม่เก่งขนาดนั้นนะคะชอบสื่ออะไรที่มันง่ายๆมากกว่าเพราะบางทีถ้าเขียนปมอะไรเยอะเกินไปเด็กก็ไม่ชอบอีกก็เลยรู้สึกว่าอยากเขียนให้ได้นะแต่รู้สึกว่าตลาดยังไม่รับตรงนี้อะค่ะก็เลยพับโครงการไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ขอแบบเก็บประสบการณ์อ่านให้ได้เยอะๆก่อนแล้วก็ค่อยอาจจะลองเขียนดูอะค่ะ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดรักหรือว่าชอบการเขียนก็เขียนไปค่ะก็คือแบบไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยเขียนแบบนี้จะได้ออกได้เป็นเล่มไหมหรือว่าถูกไหมผิดไหมค่ะก็คือลองเขียนไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวแต่มันก็คือเริ่มจากการที่เขียนด้วยตัวเองไม่ได้มีใครมาสอนไม่ได้แบบมีต้องไปเข้าคอร์สหรืออะไรเงี้ยค่ะก็คือเริ่มจากจินตนาการล้วนๆไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดอะไรเงี้ยค่ะให้เขียนไปจนให้จบอะค่ะพอจบแล้วก็ลองส่งไปที่สำนักพิมพ์ต่างๆดูเพื่อที่เขาจะได้บอกมาว่าเราอะนิยายเรื่องนี้ผ่านเพราะอะไรไม่ผ่านเพราะอะไรก็จะได้มีข้อแก้ไขถ้าเราไม่ผ่านเราไม่ผ่านเพราะอะไรเราก็เอากลับมาแก้ไขแล้วก็ลองดูต่อไปพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะอนาคตก็อาจจะมาเป็นนักเขียนมืออาชีพอย่างแตมได้เหมือนกันค่ะ